สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรขอเสนอสรุปภารกิจสำคัญประจำเดือนเมษายน ดังนี้ เพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงคุณูปการอันยิ่งใหญ่ของบูรพมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ พระสงฆ์นิกรชาวพิจิตรทุกหมู่เหล่า ร่วมถวายเครื่องราชสักการะ น้อมคารวะสดุดี โดยเริ่มจากวันที่ หก เมษายน ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายสุรชัยขันอาสา นำพระสงฆ์นิกรชาวพิจิตร ถวายเครื่องราชในวันจักรี เพื่อถวายแด่พระมหากษัตริย์ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์ ที่ทรงมีบุญคุณอันประเสริฐ ต่อชาวไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ และ ยี่สิบสี่ เมษายน ประชาชนชาวพิจิตร ได้น้อมรำลึกถึงพระมหากษัตริย์ ผู้ยิ่งใหญ่อีกพระองค์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช กษัตริย์ผู้กอบกู้ชาติ ประกาศเอกราช เหนือชาติพม่ารามัน ชาวพิจิตรร่วมแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ทั้งเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ รองผู้ว่าราชการจังหวัด นายนพรัตน์ตั้งกิติถาวร นำหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียน นักศึกษา และพ่อค้าประชาชน ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตภาวนา ร่วมกับคณะสงฆ์ ขอพรให้ทั้งสองพระองค์ทรงพระเจริญ หนึ่ง เมษายน วันข้าราชการพลเรือน นายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัด นำข้าราชการ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ร่วมถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมเชิดชูยกย่อง ข้าราชการที่ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ รับใช้ให้บริการประชาชน อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยการมอบใบประกาศพร้อมเข็มเชิดชูเกียรติ แก่ข้าราชการดีเด่น ที่เห็นเป็นประจักษ์แล้วว่า คุณคือข้าราชการที่ดี ท่ามกลางบรรดาหัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ ร่วมยินดีกันคับคั่ง หวังสร้างกำลังใจเป็นข้าราชการไทย ผู้มีหัวใจรับใช้ประชาชน พร้อมกันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชน ยังได้จัดกิจกรรมทอดพระป่าสมทบกองทุนพัฒนาเด็กชนบท ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นกองทุนในการช่วยเหลือเด็กก่อนวัยเรียน ที่ครอบครัวมีฐานะยากจน นอกจากนี้แล้วเพื่อเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคี ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ให้บรรดาข้าราชการ เจ้าหน้าที่ แบ่งสีเลือกข้างแข่งขันกีฬา นอกจากช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานราชการด้วยกันแล้ว ยังช่วยเสริมสร้างสุขภาพ ร่างกายให้แข็งแรง ด้วยการแข่งขันหลากหลายชนิดกีฬา นำมาซึ่งความสามัคคี ถึงแม้ต้องแบ่งสีเลือกข้าง ช่วงค่ำวันเดียวกัน ยังมีกิจกรรมสันทนาการ กินเลี้ยงสังสรรค์ มอบรางวัลแก่นักกีฬาที่ชนะการแข่งขัน พร้อมด้วยมอบรางวัลแก่กองเชียร์ ซึ่งปีนี้สีฟ้าคว้าไปครอง แต่ต้องเต้นเชียร์โชว์ก่อนรับมอบ ประกอบเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทร ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดขึ้นเวทีโซโล่เอง
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้เพื่อเอากลับไปให้เก็บรักษา ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ โทร
เป็นที่สนุกสนานครื้นเครง สร้างมิตรภาพและความเป็นกันเอง ด้วยเสียงเพลง เสียงดนตรีได้เป็นอย่างดีทีเดียว สอง เมษายน ถือเป็นวันคล้ายพระราชสมภพ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งปีนี้ถือเป็นปีมหามงคล เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมพรรษาครบห้ารอบ หกสิบ พรรษา ไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ ร่วมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี เริ่มจากเช้าตรู่ของวันที่ สอง เมษายน ผู้ว่าราชการจังหวัดนำพระสงฆ์นิกรชาวพิจิตร เข้าวัดทำบุญตักบาตร ข้าวสารอาหารแห้งแก่พระสงฆ์ ณ วัดท่าหลวงพระอารามหลวง พร้อมกันนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด จัดกิจกรรมรณรงค์ปวงประชาร่วมใจ ปั่นสองล้อสู่สุขภาพดี เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงคุณูปการในการเสริมสร้างศักยภาพ ตามแนวพระราชดำริ ด้านพละศึกษา ช่วงสายในวันเดียวกัน ที่เรือนจำจังหวัด ได้จัดเลี้ยงอาหารกลางวันแก่ผู้ต้องขังหญิง ในโครงการทานน้ำใจแก่ผู้ต้องขังหญิง เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นอกจากนี้กรมราชทัณฑ์โดยเรือนจำจังหวัดยังจัดทำบุญใหญ่ ด้วยการให้อิสรภาพแก่ผู้ต้องขังทั้งชายหญิงที่มีความประพฤติดี รวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ราย เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน ในช่วงเย็น ผู้ว่าราชการจังหวัดนำพระสงฆ์นิกรร่วมถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพร พร้อมร่วมกันขับร้องเพลงนารีรัตนา บทเพลงเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ การให้ที่อยู่อาศัยถือเป็นบุญใหญ่ที่ได้จัดถวายแด่พระองค์ท่าน โดยนายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมนายกเหล่ากาชาด เดินทางเพื่อมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ ในเขตพื้นที่อำเภอวชิระบารมี นอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ติดปฏิทินพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ไว้ที่บ้านเพื่อสักการะกราบไหว้ ได้ดูวันเดือนปี ยังความปลื้มปิติแก่ครอบครัวสีเผือด ยังหาที่สุดมิได้ ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายนพรัตน์ตั้งกิติถาวร ลงพื้นที่เพื่อมอบบ้านแก่ผู้ยากไร้ เฉลิมพระเกียรติ แก่ยายดีเกิดอยู่ หญิงชราอายุ แปดสิบแปด ปี ที่อำเภอดงเจริญ นอกจากนี้ พันเอกชัยเดชสุรวดี รองผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบ จังหวัดทหารบกเพชรบูรณ์ ได้มอบบ้านเพื่อเฉลิมพระเกียรติ แก่ยายสงวนยอดคำ ผู้ยากไร้ในเขตอำเภอสามงาม ยังความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ กรมโยธาธิการและผังเมือง โดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด จัดสร้างห้องสมุดเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มอบให้แล้วที่โรงเรียนบึงบัวพิทยาคม เขตอำเภอวชิระบารมี เพื่อเด็กนักเรียน มีห้องสมุดดีๆ ได้มีที่เรียนเขียนอ่าน ได้มาตรฐานการก่อสร้าง จากสำนักงานโยธาธิการและผังเมือง ปศุสัตว์จังหวัดจัดโครงการมอบกรรมสิทธิ์และไถ่ชีวิตโคกระบือ เฉลิมพระเกียรติ และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธี มอบกรรมสิทธิ์พร้อมร่วมไถ่ชีวิตโคกระบือ นอกจากนี้แล้ววันเดียวกัน สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดพิจิตร จัดแข่งขันเปตองกุศล ชิงถ้วยรางวัลผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เฉลิมพระเกียรติ เพื่อนำรายได้จากการแข่งขัน สมทบเข้ากองทุนสงเคราะห์เด็กและเยาวชน มาตุ้มโฮมไทยดำ หนึ่งในวัฒนธรรมที่ชาวไทยดำในพื้นที่อำเภอโพธิ์ประทับช้าง ร่วมกันสืบสาน รักษาไว้ให้คงอยู่ ไม่เลือนหายไปจากพื้นที่ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายนพรัตน์ตั้งกิติถาวร เปิดโครงการพร้อมร่วมกิจกรรม ซึ่งมีการจัดเลี้ยงขันโตก การรับประทานอาหารแบบไทยดำ การเดินแบบด้วยชุดแต่งกายไทยดำ การฟ้อนรำแบบไทยดำ ถือเป็นหนึ่งเอกลักษณ์วัฒนธรรม ประเพณีที่จะนำนักท่องเที่ยว จากต่างจังหวัดมาสัมผัสมนต์เสน่ห์แบบไทยดำ มาถึงงานใหญ่ของจังหวัดกับการจัดงานประเพณีสรงน้ำพ่อปู่ บูชาหลักเมือง และย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองเก่าพิจิตร ประเพณีที่รำลึกถึงพระคุณของพญาโคตบองเทวราช หรือชาวพิจิตรเรียกขานกันว่า พ่อปู่ผู้สร้างเมืองงามนามพิจิตร ประชาชนชาวพิจิตรจึงได้ร่วมกันจัดงานสรงน้ำพ่อปู่ บูชาหลักเมือง ประเพณีที่สืบทอดกันมาเป็นเวลาหลายสิบปี ด้วยการจัดขบวนนำพระพุทธรูป และรูปปั้นพระเกจิชื่อดัง ที่ชาวพิจิตรเคารพสักการะ แห่รอบเมือง ให้ประชาชนได้รอสรงน้ำตามถนนที่ขบวนได้แห่ผ่าน ก่อนนำมาประดิษฐานเป็นการชั่วคราว โดยในพิธีมีพ่อเมืองพิจิตร นายสุรชัยขันอาสา ได้นำประชาชนสรงน้ำพ่อปู่ ผูกผ้าแถบสีหลักเมือง เพื่อแสดงออกซึ่งความเคารพสักการะพ่อปู่ ผู้สร้างเมือง รวมทั้งสักการะบูชาหลักเมืองพิจิตร การร่วมสรงน้ำพระพุทธรูป พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัด เพื่อเสริมสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทย ประเพณีสงกรานต์ และร่วมสืบสานวัฒนธรรมอันดีงาม นอกจากนี้แล้วยังได้มีการนำผลิตภัณฑ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นมาจำหน่าย ในช่วงค่ำ ผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำพระสงฆ์นิกร ร่วมประกอบกิจกรรมด้วยการถวายราชสักการะ หน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในวันอนุรักษ์มรดกไทย มาถึงไฮไลท์ของงานในปีนี้กับการแสดงแสงสีเสียง ย้อนรอยประวัติศาสตร์เมืองพิจิตร เรื่องยอยศยิ่งฟ้า พญาโคตบองผู้สร้างเมืองพิจิตร โดยมีนักแสดงกิตติมศักดิ์หลากหลายท่าน ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ พร้อมผู้แสดงอีกกว่าร้อยชีวิต ร่วมสร้างความวิจิตรตระการตา เพื่อทราบประวัติความเป็นมาของเมืองพิจิตร แก่ผู้ที่มาร่วมงาน วันรุ่งขึ้นณจวนผู้ว่าราชการจังหวัด ได้จัดพิธีรดน้ำขอพร โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัด นายนพรัตน์ตั้งกิติถาวร นำบรรดาหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงานส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ ลูกจ้างและประชาชนชาวพิจิตร ร่วมรดน้ำขอพรพ่อเมือง เพื่อความเจริญรุ่งเรือง อยู่เย็นเป็นสุข แก่ชาวเมืองชาละวันด้วยกันทุกๆคน น่าจะมีเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ที่มีพิธีปิดงานสงกรานต์ เมื่อชาวตำบลหนองสโหน อำเภอสามงาม จัดงานประเพณียกธงเลิกสงกรานต์ ประเพณีที่ชาวบ้าน ร่วมอนุรักษ์สืบสานกันมายาวนานนับร้อยปี โดยกิจกรรมในพิธี มีการนำธงเย็บติดกันยาวหลายเมตร แห่รอบหมู่บ้าน พร้อมการฟ้อนรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน ก่อนรองผู้ว่าราชการจังหวัดจะได้ร่วมชักธง ส่งสัญญาณเลิกสงกรานต์ปี ห้าแปด สติวินัย น้ำใจปลอดภัยสงกรานต์ สืบสานประเพณี คำขวัญเพื่อรณรงค์ช่วงสงกรานต์ ทุกหน่วยงานบูรณาการร่วมกัน เพื่อลดอุบัติเหตุ โดยผู้ว่าราชการจังหวัด เปิดศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยผู้ว่าราชการจังหวัด แบ่งชุดให้หัวหน้าส่วนราชการ ออกตรวจเยี่ยมตามจุดบริการร่วม พร้อมลงพื้นที่สุ่มตรวจด้วยตนเอง ตามจุดตรวจ จุดสกัด จุดปฏิบัติการร่วมป้องกัน และลดอุบัติเหตุตามอำเภอต่างๆ เพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน สร้างความปลอดภัยให้ประชาชนในการขนส่ง การสัญจร บทสรุปสุดท้ายช่วง เจ็ด วันอันตราย อุบัติเหตุเกิดขึ้น สี่สิบแปด ครั้ง ได้รับบาดเจ็บ ห้าสิบสาม ราย มีผู้เสียชีวิตเพียงหนึ่งราย ด้วยความร่วมแรงร่วมใจจากหลายภาคส่วน ทำให้ยอดเจ็บคนตายลดน้อยลง สาธารณภัยนำความเสียหายมาให้ไม่ขาดสาย เมื่อเกิดอัคคีภัย เพลิงลุกไหม้สร้างความวอดวาย บ้านเรือนเสียหายในหลายพื้นที่ เริ่มจากอำเภอวชิระบารมี ซึ่งเป็นบ้านของนายนิกรนางคัด โดยอาศัยอยู่กับครอบครัวสี่คน ต่อด้วยอัคคีภัยในอำเภอสามงาม บ้านนายชุนบุญโท มีผู้อาศัยสองคน ทั้งสองหลัง ผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมนายกเหล่ากาชาด ให้ความช่วยเหลือ ได้นำเงินพร้อมสิ่งของยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้ถึงยังพื้นที่ในทันที ทั้งสองหลังเรียบร้อยแล้ว โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าทีพังกรรัศมีโชติ โดยเกษตรจังหวัดจัดขึ้นเพื่อให้คำปรึกษา พร้อมนำบริการด้านการเกษตรแก่เกษตรกร และประชาชนผู้ร่วมโครงการ พร้อมกันนี้ที่เดียวกันกับโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างพิจิตรเมืองยิ้ม หรือโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ ในเดือนนี้ นายสุรชัยขันอาสา ผู้ว่าราชการจังหวัด นำบรรดาหัวหน้าส่วนราชการ ขนบริการของทั้งจังหวัด จัดกันที่วัดเจริญสุขาราม อำเภอวชิระบารมี ด้วยบริการหลายหลากที่ภาครัฐ จัดให้ประชาชนกันถึงที่ เพื่อลดค่าใช้จ่ายที่มีในการเดินทาง ทั้งการมอบทุนการศึกษา การจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคมามอบให้แก่ประชาชน ทั้งการนำสินค้าโอท็อปมาจัดจำหน่าย ยังมีส่วนราชการอีกมากมายที่ลงพื้นที่ให้บริการ สร้างความใกล้ชิดในการติดต่อราชการ ประสานงานกับเจ้าหน้าที่รัฐ หวังช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน สร้างพิจิตรเป็นเมืองยิ้ม และนี่คือสรุปภารกิจประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเที่ยวพิจิตรกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร รายการที่จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับจังหวัดพิจิตรในมุมมองที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ค่ะ และวันนี้ค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในเชิงเกษตร ในตอนที่มีชื่อว่าสวนชวนเที่ยวค่ะ จังหวัดพิจิตรถือเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำอีกแห่งหนึ่งของประเทศ ด้วยสภาพภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำยมไหลผ่าน ขนานพาดผ่านกับแม่น้ำน่าน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม โดยข้าวถือเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดแห่งนี้ค่ะ นอกจากนาข้าวเรายังมีพืชสวนที่ถือเป็นสินค้าที่สร้างรายได้แก่จังหวัดนับพันล้านบาทต่อปี วันนี้ค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตรจะได้นำท่านผู้ชมร่วมเที่ยวร่วมสัมผัสกับมนต์เสน่ห์ของจังหวัดพิจิตรที่คุณควรรู้จักในตอนสวนชวนเที่ยวค่ะ และสวนแรกที่เราพาคุณผู้ชมมาเที่ยวชมในวันนี้ ก็คือสวนส้มโอป้านวลจันทร์อำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตรค่ะสวนส้มโอที่มีมากกว่า หนึ่งร้อย ไร่ และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรปีหนึ่งมากกว่า สองล้านบาทค่ะ ที่เห็นอยู่นี้ค่ะคือสวนส้มโอป้านวลจันทร์หนึ่งในหลายร้อยหลายพันสวนของพื้นที่จังหวัดพิจิตรที่นิยมปลูกและถือเป็นแหล่งเพาะปลูกส้มโอพันธุ์ดี มีรสชาติไม่เหมือนใคร ด้วยรสหวานอมเปรี้ยว กลมกล่อม นุ่มลิ้น นอกจากนี้แล้วบรรยากาศภายในสวนยังร่มรื่น เย็นสบายมากเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม เรามาสอบถามเจ้าของสวนกันดีกว่าค่ะ ว่าส้มโอสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้มากน้อยแค่ไหน สำหรับสวนส้มโอต่อปีนึงนี่มีรายได้ประมาณเท่าไหร่คะป้า
ต่อปี ต่อปีเนี่ยมันมีสองรุ่นนะ
ค่ะ
ประมาณสามสิบไร่เนี่ยก็ประมาณสองล้านกว่าบาท
อ๋อ สามสิบไร่ สองล้านกว่าบาทเลยนะคะค่ะ
จ้ะ
และส้มโอสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใดบ้าง นอกจากทานสดๆแล้วค่ะ
นี่ส้มโอยังเอาไป ไปยำ
อ๋อ เราก็มียำด้วยใช่ไหมคะ
ไปยำได้ จ้ะมียำด้วยถ้า
ค่ะคือนอกจากกินสดแล้ว
จ้ะ
ก็มีเอาไปยำด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็ผิว ส้มอ่อนๆที่ว่าใช้ไม่ได้อะ
ค่ะ
ที่ว่าลูกเอียงลูกอะไรเงี้ยเอาไปทำส้มโอสีรสได้ด้วยเอาไปขายกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าจะขายได้หมดเลยส้ม
อืม ป้าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาชมมาเที่ยวชมมาซื้อเนี่ย ป้ามีส่วนลดหรือว่าราคาพิเศษกว่าท้องตลาดไหมคะ
ราคาพิเศษกว่าจ้ะจะมีทั้งแถมทั้ง
ค่ะ
ถูกกว่า
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อป้านวลจันทร์ได้ค่ะ หรือว่าโทรสอบถามกับทางเราได้ค่ะ ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร ศูนย์ ห้า หก หก หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณป้านวลจันทร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณจ้ะ
นั่งรถมาอีกไม่กี่อึดใจเรามาชมโรงคัดแยกเพื่อนำส้มโอส่งขายต่อ ซึ่งมีทั้งขายภายในประเทศ และที่สำคัญค่ะ ยังส่งออกยังต่างประเทศอีกด้วย นอกจากสวนส้มโอแล้วพิจิตรเรายังมีสวนมะปรางมะยงชิด ซึ่งถือเป็นแหล่งเพาะปลูกมะปรางมะยงชิดอันดับต้นๆของประเทศ ที่ป้อนมะปรางและมะยงชิด สู่ตลาดได้ปริมาณที่มาก ไม่แพ้จังหวัดนครนายกเลยทีเดียวค่ะ หากเดินเที่ยวชมสวนมะปรางมะยงชิดกันเหนื่อยแล้ว ที่นี่ยังมีกิจกรรมที่สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยว ที่ต้องการเดินทางมาเที่ยวชมสวน ด้วยการปูเสื่อ นั่งล้อมวงกินข้าวในสวน ได้บรรยากาศ สร้างความอบอุ่นเป็นกันเองได้เป็นอย่างดี ไม่แพ้จันทบุรีเลยค่ะท่านผู้ชม สุดท้ายค่ะเราพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมชมรมผู้ส่งออกมะม่วง ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากสวนมะปรางมะยงชิด เพียงเดินข้ามถนนมาอีกฝั่งก็ถึงแล้วค่ะ โดยชมรมแห่งนี้เป็นจุดรวบรวมมะม่วงพันธุ์ดีของสามจังหวัด ทั้งเพชรบูรณ์ พิษณุโลก และจังหวัดพิจิตรเอง เพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศ ทั้งยุโรป อเมริกา และทวีปในเอเชีย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้สีทองค่ะ รสชาติเมื่อทานสุกจะหวานกรอบ อย่าบอกใครเลยค่ะท่านผู้ชม โดยจะมีคณะทัวร์นักท่องเที่ยวจากจังหวัดต่างๆ เดินทางมาเยี่ยมชมกระบวนการ ในการคัดแยกมะม่วง การบรรจุ พร้อมเข้าเยี่ยมชมภายในสวนอีกด้วยค่ะ
ก็ช่วงเมษาพฤษภานี้นะครับกำลังร้อนๆนะครับกำลังน่าเที่ยวอย่างนี้ ก็เชิญมาแวะเมืองพิจิตรนะครับ ผลไม้เรากำลังอร่อยในช่วงเมษาพฤษภานี้ครับก็คือส้มโอนะครับไม่ว่าจะเป็นท่าก่อย ไม่ว่าจะเป็นทองดี ไม่ว่าจะเป็นขาวแตงกวารสชาติจะดีมากนะครับ เชิญมาชิมกันครับ
และทั้งหมดนี้ค่ะ คือแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่จังหวัดพิจิตรของเรา ก็มีมุมแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้เที่ยวชมเช่นกันค่ะ และนี่แหละค่ะ คือมนต์เสน่ห์เมืองพิจิตรที่คุณควรรู้จัก สำหรับเดือนหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน โปรดรอติดตามชมค่ะ แล้วคุณผู้ชมจะรู้ว่าไปพิจิตรมาไม่น่าเลยผ่านไปจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ